กลับมานิวข่าวเที่ยงช่วงนี้นะครับมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในหลายประเทศเลยในระยะนี้นะครับเราไปดูที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อียิปต์กันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับกลุ่มหัวรุนแรงไม่ทราบฝ่ายนะครับก่อเหตุกราดยิงสังหารหมู่ชาวคริสเตียนนิกายคอปติกในอียิปต์เสียชีวิตไปถึง 28 รายนะครับโดยกลุ่มมือปืนสวมหน้ากากนับ 10 คนนะครับใช้รถยนต์ขับเคลื่อน4ล้ออเนกประสงค์ SUV 3 คันใช้อาวุธปืนกราดยิงใส่รถบัสโดยสารชาวคริสเตียนนิกายคอปติกเมื่อวันศุกร์โดยการโจมตีเกิดขึ้นขณะที่ชาวคริสเตียนกลุ่มนี้กำลังมุ่งหน้าไปยังโบสถ์เซนต์ซามูเอลเดอะคอนเฟสเซอร์ในจังหวัดมินยาซึ่งเป็นจังหวัดที่ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวคริสเตียนนะครับอยู่ห่างจากกรุงไคโรไปทางใต้เนี่ยประมาณ130 กิโลเมตรส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้อย่างน้อย 28 รายนะครับรวมทั้งเด็กเล็กด้วย 2 คนก็คือมีทั้งอายุ 2 และ 4 ขวบ มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะอีก 25 คนนะครับและคาดว่าตัวเลขน่าจะสูงขึ้นกว่านี้อีกด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่มีกลุ่มไหนออกมาแสดงความรับผิดชอบนับว่านี่คือการโจมตีชาวคริสเตียนเป็นครั้งที่ 4 แล้วตั้งแต่เดือนธันวาคมปีก่อนการโจมตีในลักษณะนี้น่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มนักรบรัฐอิสลามหรือว่า IS ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยก่อเหตุใส่โบสถ์คอปติกในหลายครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็กลุ่มผู้สนับสนุน IS ก็มีการเผยแพร่คลิปเมื่อต้นปีด้วยเรียกร้องให้มีการใช้ความรุนแรงต่อชาวคอปติกในอียิปต์อย่างต่อเนื่องทางด้านของผู้นำอียิปต์นะครับประธานาธิบดีอับเดลฟัตตาอัลซีซีก็เรียกประชุมเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงแล้วก็ประกาศผ่านโทรทัศน์นะครับว่าตอนนี้สั่งให้กองทัพอากาศนั้นส่งเครื่องบินรบขึ้นโจมตีใส่ค่ายฝึกของกลุ่มหัวรุนแรงในลิเบียประเทศเพื่อนบ้านแล้วเพราะเขาเชื่อว่ากลุ่มหัวรุนแรงในลิเบียนั้นอยู่เบื้องหลังการโจมตีชาวคริสเตียนนั่นเองโดยแหล่งข่าวบอกนะครับว่ามีการโจมตี 6 ครั้งใกล้กับเมืองเดินหน้าทางตะวันออกของลิเบียก่อนตะวันตกดินไม่กี่ชั่วโมงหลังกลุ่มมือปืนก่อเหตุฆ่าหมู่ชาวคริสเตียนในช่วงเช้านั่นเองผู้นำอียิปต์ก็บอกนะครับว่าประเทศที่ให้การสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้ก็ต้องถูกลงโทษด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีการติดแฮชแท็กนะคะว่า pray for world ก็คือช่วยกันสวดมนต์เพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นทั่วโลกเลยทีเดียวกับการก่อการร้ายไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครไม่ใช่แค่เมืองไทยเท่านั้นที่ฝนตกที่นั่นนะคะอินโดนีเซียหรือศรีลังกาปรากฏว่าหนักกว่าเราค่ะเพราะว่ามีดินโคลนถล่มหมู่บ้านแล้วก็ฝังคนไปแล้วอย่างน้อย92รายสูญหายไปทั้งหมดนะคะ110คนด้วยกันค่ะเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่ศรีลังกาค่ะโดยศูนย์บริหารจัดการภัยพิบัติแห่งชาติศรีลังกาหรือว่า
ครับ ครับ ศรีลังกา
DMC ได้แถลงว่าชาวศรีลังกากว่า 60,000 คนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนทางภาคใต้และภาคตะวันตกของประเทศมีหลายพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ทางการยังไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ถึงแต่ปฏิบัติการช่วยเหลือบรรเทาทุกกำลังดำเนินการอยู่นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตถึงวันศุกร์เพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างน้อย 92 คนรวมถึงทหารนายหนึ่งที่ร่วงตกจากเฮลิคอปเตอร์ ในขณะที่เขานี่พยายามดึงชาวบ้านที่ติดอยู่บนหลังคาบ้านที่ถูกน้ำท่วมไปยังที่ปลอดภัยและยังมีผู้สูญหายอีก110 คนทางด้านพลเรือตรี AAP ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการของ DMC บอกว่าบ้านเรือนกว่า 500 หลังได้รับความเสียหายบางส่วนและถูกพังหรือว่าถูกน้ำซัดพังจนหมดนะคะจากน้ำท่วมและดินโคลนภูเขาถล่มโดยเมืองที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดก็คือรัตนปุระศูนย์กลางธุรกิจอัญมณีห่างจากกรุงโคลัมโบไปทางตะวันตกออกขออภัยไปทางตะวันออกประมาณ100 กิโลเมตรซึ่งน้ำในแม่น้ำคาลูเอ่อล้นฝั่งไหลเข้าทั่วเมืองศรีลังกาได้ร้องขอความช่วยเหลือไปยังนานาประเทศเมื่อช่วงเช้าวันศุกร์โดยอินเดียเพื่อนบ้านเป็นประเทศแรกที่ตอบสนองก็ได้มีการจัดส่งเรือ2ลำบรรทุกสิ่งของบรรเทาทุกข์ฉุกเฉินรวมทั้งหน่วยแพทย์พยาบาลเดินทางมุ่งหน้าลงใต้สู่ศรีลังกาแล้วและคาดว่าจะเข้าจอดเทียบที่กรุงโคลัมโบในวันนี้นะคะ
เอาละครับเราไปอีกหนึ่งประเทศนะครับที่มีการประท้วงกันอย่างหนักในขณะนี้ก็คือเวเนซุเอลานะครับตอนนี้ผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลของเวเนซุเอลาก็นี่ครับต้องเผชิญกับทหารนะครับในขณะที่พวกเขาออกมาเดินขบวนเนี่ยทหารก็มีการยิงทั้งแก๊สน้ำตาฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าใส่นะครับผู้ประท้วงก็ตอบโต้ขว้างปาก้อนหินระเบิดเพลิงก็มีนะครับการประท้วงนี้เกิดขึ้นในกรุงการากัสครับของเมืองหลวงของเวเนซุเอลานะครับเกิดความรุนแรงนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับกลุ่มผู้ประท้วงเดินขบวนไปยังค่ายทหารครับระหว่างทางก็ถูกขัดขวางจากกองกำลังพิทักษ์ชาติจนมีการปะทะกันหน่วยกองกำลังพิทักษ์ชาติของกองทัพเวเนซุเอลาถือว่าเป็นบทบาทสำคัญในช่วง
ค่ะ
2 เดือนของการประท้วงไล่รัฐบาลก็มักจะมาขัดขวางการเดินขบวนแบบนี้แล้วก็ยิงแก๊สน้ำตาแล้วก็ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าใส่ผู้ประท้วงที่ส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นนะครับฝั่งของผู้ประท้วงก็ตอบโต้ด้วยการขว้างปาก้อนหินและระเบิดเพลิงเข้าใส่ตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดอยู่ที่อย่างน้อย57 ราย 57 รายนี้รวมทั้งสมาชิกกองกำลังพิทักษ์ชาติ 1 นายแล้วก็ตำรวจอีก 2 นายด้วยนะครับ ฝั่งของกองทัพเวเนซุเอลานะครับก็ถูกผู้ประท้วงเนี่ยตราหน้าว่าเป็นฆาตกรปกป้องเผด็จการนะครับออกมายืนยันนะครับในช่วงที่ผ่านมาว่ากองทัพก็ไม่ได้มีการเข้าข้างฝ่ายไหนในเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองครั้งนี้แม้ว่าจะให้การสนับสนุนแผนการของประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรผู้นำของประเทศก็ตามที่เขาบอกว่าจะให้ตั้งรัฐสภาชุดใหม่ขึ้นมาแทนสมัชชาแห่งชาติที่มีฝ่ายค้านครองเสียงข้างมากอยู่ ชาวเวเนซุเอลาจากการประท้วงชนิดที่ว่ารายวันนะครับเรียกร้องให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเพื่อชดเชยวิกฤตเศรษฐกิจที่เลวร้ายและปล่อยตัวนักเคลื่อนไหวที่ถูกจำคุกอยู่ด้วยครับ
ค่ะ มาถึงเรื่องของบันเทิงกันนะคะไปถึงเรื่องของวรรณคดีไทยถ้าเราจะบอกว่าเรื่องอีเหนาอะไรอย่างเงี้ยก็คนรู้จักกันดีรามเกียรติ์แต่จริงๆแล้วมีวรรณคดีที่เรียกว่าเป็นวรรณคดีจี้เส้นอีกหลายเรื่องเป็นยังไงติดตามได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
เมื่อพูดถึงวรรณคดีไทยในความคุ้นเคยของหลายคน ก็คงจะนึกถึงอยู่ไม่กี่เรื่อง ซึ่งชื่อของพระอภัยมณี รามเกียรติ์ อิเหนาและขุนช้างขุนแผนก็มักจะมาก่อนชื่ออื่นเสมอ และในท่ามกลางความคุ้นเคยนี้ค่ะ ยังมีวรรณคดีอีกกลุ่มหนึ่ง ที่มักจะถูกลืมหรือแม้กระทั่งไม่ได้ถูกจัดให้เป็นสิ่งที่เรียกว่าวรรณคดี อย่างระเด่นลันได พระมเหนเถไถ ฉันเยาวพจน์เป็นต้นโดยผลงานที่กล่าวถึงมานี้จะโดดเด่นในเรื่องของความตลกเสียดสีขบขันที่หาอ่านได้ไม่ง่ายนัก งานนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านวรรณคดีไทย อย่างอาจารย์ล้อมเพ็งแก้วก็ได้พูดถึงวรรณคดีเหล่านี้ที่ถูกจัดไว้ในหมวดวรรณคดีจี้เส้น ซึ่งถูกละเลยไปนั่นเอง
ในทางภาคกลางเนี่ยเขาจะมี วรรณกรรมตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์เป็นต้นมา แล้วก็ มีจี้เส้นโดยใช้คำตลกตลกโดยใช้คำแปลกๆโดยการเอาเรื่องสูงมาปนกับเรื่องใหญ่มาปนกับเรื่องต่ำๆก็แล้วแต่บางทีเขาเรียกกันว่าเรื่องใต้สะดืออะไรมั่ง หรือไม่ก็อาจจะใช้คำผวนผวนกลับไปกลับมาหรือชื่ออะไรแปลกๆหรือใช้คำแปลกๆอันนี้ก็เป็น แนวนิยมของคนในสมัยนั้นนะที่ต้องการคลายเครียด เรื่องพระมเหลเถไถอย่างนี้พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ยังเอาเรื่องพระมเหลเถไถไปแต่งเป็นกลอนชื่อนิราศพระมเหลเถไถ นั้นก็ทำกันหมายความว่ามีตั้งแต่ในราชสำนักจนถึงประชาชนนะเรื่องต้องจี้เส้นเนี่ย
และในปัจจุบันเรื่องราวของวรรณคดีไทยมักจะไม่ค่อยถูกหยิบยกและพูดถึงกันบ่อยนัก อาจารย์ล้อมจึงฝากให้แต่ละโรงเรียนหรือห้องสมุดแต่ละที่ได้จัดสัปดาห์หนังสือขึ้นบ่อยๆ เพื่อให้เยาวชนไทยได้รักการอ่านมากยิ่งขึ้นค่ะ
ต้นฉบับนะมันหาค่อนข้างยากมันไม่ค่อยแพร่หลายทีนี้ถ้าหากว่าห้องสมุด ที่เป็นห้องสมุดของโรงเรียนนะ จัดแสดงเป็นสัปดาห์แห่งเรื่องจี้เส้นเหล่านี้นะเด็กก็อ่านนะโรงเรียนก็ในเมืองไทยที่มีสักกี่หมื่นกี่พันโรงเรียนก็ไม่รู้ลองจัดแสดงที่ห้องสมุดเลยว่า เป็นสัปดาห์ของวรรณคดีจี้เส้นแล้วเอาหนังสือเก่าๆมาเอาปกมาตั้งให้ดู
ส่วนคนนี้นะคะก็มาให้สาวๆแฟนคลับนี้กรี๊ดกันอีกแล้วสำหรับหนุ่มฮอตสุดหล่อคริสโตเฟอร์กับการโชว์มินิคอนเสิร์ตให้แฟนเพลงได้ชมกันด้วยการขนเพลงมาโชว์ถึง 6 เพลง เริ่มจากเพลง Twerk It Like Miley เราก็ได้เสียงกรี๊ดจากแฟนๆที่มาให้กำลังใจอย่างท่วมท้น ตามมาด้วยเพลง CPH Girl I Won't Let You Down Heartbeat และซิงเกิลล่าสุดนะคะกับ Naked ค่ะ ที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในขณะนี้ รวมถึงเพลงพิเศษ To Me ที่เป็นการร่วมกันทำงานในโปรเจกต์ 50 ปีของบอย โกสิยพงษ์
เอาละครับและท้ายนี้นะครับมีข่าวดีมาประชาสัมพันธ์จาก SCG นะครับตอนนี้
ค่ะ
SCG เขากำลังจะหาเมสซี่เจคนใหม่อยู่เพราะฉะนั้นน้องๆถ้าอายุตั้งแต่
อืม
7 ถึง 12 ปี และมีแรงบันดาลใจมีทักษะความสามารถทางด้านฟุตบอลนะครับอยากจะร่วมสนุกอยากจะร่วมกิจกรรมนี้เข้าไปติดตามข้อมูลและกติกาการร่วมกิจกรรมได้ที่ Facebook ที่ชื่อว่า SCG Sports นะครับมี S นะครับ SCG Sports ตามนี้หมดเขตวันที่ 7 มิถุนายนนี้นี่เข้าไปดูกันได้นะครับ
ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือนิวข่าวเที่ยงสำหรับวันนี้ขอบคุณทุก SMS ที่ทักทายกันเข้ามานะคะเดี๋ยวรายการต่อไปนิวทั่วไทยล้อปมข่าวแล้วก็มีข่าวต้นชั่วโมงให้ติดตามรวมถึงนิวข่าวค่ำด้วยค่ะ
ครับพรุ่งนี้พบกันใหม่เวลาเดิม 11 โมงครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ